World Soil Day
วันดินโลก
จัดที่ไหนคะ
ศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ดินและน้ำปากช่องนครราชสีมา
จัดวันที่เท่าไหร่คะ
ห้าถึงสิบเอ็ดธันวาคมนี้
อย่าพลาดนะคะ
ไม่พลาดแน่นอน
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ก็โบราณว่านะครับเหนือฟ้ายังมีฟ้า แต่ถ้าจะมีฟ้าได้มันต้องมีดิน อย่างไรก็ตามแต่แม้ฟ้าจะขึ้นไปสูงเพียงไรนะครับฟ้ายังต้องก้มลงดินและบางครั้งฟ้ายังต้องโน้มลงมาหาดินนั่นจึงจะเกิดความเสมอภาคและก็เท่าเทียมกันแล้วก็อยู่กันได้อย่างปกติสุข วันนี้เราอยู่กับดินเราก็ต้องทำดินให้ดีที่สุด นะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อมนุษย์เพื่อสัตว์ และก็เพื่อโลกของเราใบนี้มันจะอยู่ด้วยกันอย่างปกติสุขวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ดินและน้ำอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาศูนย์นี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งยวดและก็สูงสุดศูนย์หนึ่ง แต่ด้วยความที่อยู่กับธรรมชาติแล้วก็ลึกลับหลายคนอาจจะไม่รู้จัก ก็จึงมา หาท่านผู้อำนวยการและก็เจ้าที่ในศูนย์เนี่ยนะครับให้เขาได้เผยแพร่ออกไปว่าที่นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะให้ความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดินเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำและสิ่งแวดล้อมทั้งหลายทั้งปวงที่เราจะอยู่กันได้ด้วยความร่มเย็นเนี่ยที่นี่มีมากมายเหลือเกิน เราอยู่กับท่านผู้อำนวยการนะครับท่านผู้อำนวยการอยากให้ท่านอธิบายนิดนะฮะว่า
ครับ
ภายในศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ดินและน้ำแห่งนี้ของปากช่องเนี่ย มันมีคุณค่าต่อสังคมไทย
อืม
สังคมโลกอย่างไรครับท่านครับ
ครับก็ก่อนอื่นต้องสวัสดีนะครับก็แนะนำศูนย์ก่อนนะครับเหมือนที่พี่คำรณบอกเมื่อกี้ก็คือศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ดินและน้ำอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับศูนย์นี้สังกัดกรมพัฒนาที่ดินนะครับก็มีพื้นที่ด้วยกันทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่นะครับเราดูทำภารกิจอะไรบ้างนะครับภารกิจหลักๆของเราก็หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานวิจัยนะครับเกี่ยวเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินการป้องกันการชะล้างพังทลายของดินนะครับการฟื้นฟูบำรุงดินต่างๆนะครับภารกิจที่สองก็เกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินนะครับก็คือเอาองค์ความรู้ของการวิจัยเนี้ยเอาไปถ่ายทอดให้ชาวบ้านนะครับเพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี้ยไปปรับปรุงพื้นที่ของตนเองเพื่อที่พื้นที่ของตนเองเนี้ยมีความอุดมสมบูรณ์ผลผลิตก็จะได้เพิ่มขึ้นนะครับภารกิจตัวที่สามนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของการ ท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่กำลังฮิตเลยในปัจจุบันนี้นะครับทุกคนก็ต้องออกกำลังกายไปพักผ่อนหย่อนใจต่างๆเพื่อที่จะมีความอะไร จิตใจแจ่มใสร่าเริงต่างๆนะครับก็จะมีเกี่ยวเรื่องของประมาณนี้นะครับนอกจากนี้นะครับศูนย์นี้ก็เป็นศูนย์หลักนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันการชะล้างพังทลายของดินนะครับตามแผนที่เลยนะครับจะเห็นว่าในศูนย์นี้ รวบรวมเรื่องของการจัดทำระบบอนุรักษ์ดินในน้ำไว้หมดแล้วทั้งพื้นที่ทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบสามไร่เนี้ยไม่ว่าจะเป็นวิธีคนนะครับการไถพรวนตามแนวฟางฝางความลาดเทนะครับการทำทางลำเลียงนะครับ วิธีที่สองก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการวิธีพืชนะครับการปลูกพืชคลุมดิน การใช้หญ้าแฝกนะครับการปลูกพืชปรับปรุงบำรุงดินไม่ว่าจะเป็นปอเทืองถั่วพร้าอะไรประมาณนี้ครับพี่คำรณครับอ๋อ
แล้วก็ภายภายในศูนย์แห่งนี้นอกจากจะทำให้พี่น้องประชาชนเกษตรกรนะครับมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับดินเรื่องเกี่ยวกับน้ำทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยโครงการพระราชดำริต่างๆของ ในหลวงนะฮะ
ครับ
เรานำมาปฏิบัติแล้วก็ทำตรงนี้ให้เป็นตัวอย่างกับพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับท่าน
อ่า
ก็ ในพื้นที่ของศูนย์นะครับเราแบ่งพื้นที่อยู่ที่ด้านทิศใต้ของของของศูนย์นะครับเราก็จะจำลองโมเดลเรื่องของการทำเกษตร ทฤษฎีใหม่และก็การทำเกษตรพอเพียงเอาไว้ให้กับเกษตรกรนะครับไม่ว่าบางคนมีพื้นที่น้อยนะครับสามารถที่จะดัดแปลงของเราเนี้ยไปทำในพื้นที่ของตนเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำนาข้าวการปลูกผักการทำที่อยู่อาศัยรวมทั้งการเลี้ยงสัตว์เราก็จะแบ่งพื้นที่เป็น ประมาณเป็นโมเดลที่จะถอดแบบตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีเอาเทคโนโลยีของกรมพัฒนาที่ดินมาใช้นะครับไม่ว่าจะเรื่องของจุลินทรีย์ต่างๆที่กรมของเราเนี้ยพัฒนาขึ้นมานะครับเราก็มาทำเป็นแปลงทดลองสาธิตนะครับแล้วก็ให้ชาวบ้านเนี้ยมาเรียนรู้เต็มๆกันเลยนะครับแล้วก็เอาไปใช้ในแปลงของตนเองได้ด้วยครับพี่ครับครับผม
สุดท้ายฮะปีปีหนึ่งเนี่ยมีพี่น้องประชาชนเกษตรกร เข้ามาเยี่ยมชมมาอบรมในภายในศูนย์นี้มากน้อยแค่ไหนครับท่านครับ
อ่าเยอะครับก็คือก่อนก่อนหน้าโควิดเนาะเราท้าความไปก่อนหน้าโควิดเรามีการจัดอบรมปีหนึ่งประมาณ ห้าถึงหก รุ่นต่อปีนะครับรุ่นหนึ่งประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คนนะครับมาอบรมฟรีในช่วงนั้นอบรมฟรีนะครับกินอยู่ฟรีนั่งรถเสียค่ารถมาเองแล้วก็มาเรียนรู้ฟรีทั้งหมดเลยนะครับจากนั้นก็เอากับความรู้กลับไปถ่ายทอดให้กับบ้านเกิดของตนเองนะครับแต่ปัจจุบันนี้เราก็จะมีเรื่องของ ไลน์บ้างเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่จะมาถามเรื่องดินต่างๆก็มาปรึกษาของดินของเราก็ได้นะครับและก็ถามว่ามีคนมาเยี่ยมชมเยอะหรือเปล่าปีหนึ่งไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ดินและน้ำอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมามีพื้นที่ด้วยกันประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่นะครับเราได้แบ่งพื้นที่เรื่องของการทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับเรื่องของการทำขั้นบันไดดินนะครับการปลูกพืชคลุมดินนะครับการปลูกพืช สลับเป็นแถบการปลูกพืชปุ๋ยสดอะไรประมาณนี้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดแล้วทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่นะครับเป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรนะครับสามารถที่จะมาเรียนรู้เรื่องของการทำการชะล้างป้องกันการชะล้างพังทลายของดินอันนี้คือตัวอย่างของการทำ คันดินฐานกว้างนะครับก็คือสามารถที่จะปลูกพืชตาม ลงในร่องได้เลย และก็สามารถที่จะเดินเดินบนคันดินนะครับ ไปทำการเกษตรก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีถัดมานะครับ ก็เป็นวิธีการปลูกหญ้าแฝกนะครับ เพื่อปรับปรุงบำรุงดิน และก็ขวางความลาดเท ให้กับพื้นที่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะป้องกันการชะล้างพังทลายของดินได้เช่นเดียวกันครับผม ถัดมานะครับในภาพนี้ก็คือระบบอนุรักษ์ดินในน้ำนะครับ อีกวิธีหนึ่งที่เราขาดเสียไม่ได้เลยนะครับ ก็คือการทำทางลำเลียงนะครับ เราก็สามารถที่จะเอารถของเราเนี้ยไปขนผลผลิตทางการเกษตร ขนปัจจัยการผลิตทางการเกษตรไปใช้ในพื้นที่ของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดเสียไม่ได้เลยนะครับสำหรับการทำการเกษตรก็คือบ่อน้ำประจำไร่นานะครับ ก็คือเป็นบ่อที่สามารถที่จะนำน้ำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้
ประเทศไทยเรานะครับ ดีหมดทุกอย่างแต่ว่าด้อยอยู่อย่างเดียวก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษกระทรวงอวนะครับก็เลยคิดว่านักเรียนที่นักศึกษาที่จะจบจากมหาวิทยาลัยต่อไปนี้จะต้องผ่านการสอบภาษาอังกฤษ ให้อยู่ในระดับ มาตรฐานเพราะมิฉะนั้นจบไม่ได้เรื่องยากเกิดแล้วกับเด็กไทยเยาวชนไทย ท่านจะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้ ภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งเลยครับ ที่หลายคนยังไม่รู้จัก แต่หลายคนรู้แล้วที่ยืนอยู่ทั้งหมดตรงนี้ท่านรู้แล้วนะครับ World Soil Day นี่ ต้องพูดให้ได้ต้องรู้ด้วยว่ามันแปลว่าอะไร World Soil Day นะครับ World Soil Day จะเกิดขึ้นประมาณสักต้นเดือนธันวาคม ซึ่งผู้ที่จะแปลให้เรารับทราบก็คือท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะครับ World Soil Day ความหมายของมันคืออะไรแล้วงานนี้ยิ่งใหญ่สำหรับ พี่น้องชาวไทยชาวโลกเราอย่างไรครับรองครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอนุวัฒน์ โพธินาม รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ต้องบอกว่า World Soil Day หรือวันดินโลกที่ทุกคนรู้จักนะมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ เริ่มจากที่สหประชาชาตินะครับ หรือ เอฟ เอ โอ องค์การอาหารโลกนะครับ ได้ให้ความสำคัญในเรื่องดินนะครับ ซึ่ง ทั้งโลกจะต้องให้ความสำคัญเรื่องดิน ซึ่ง ก็มีการกำหนดว่าวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีให้เป็นวันดินโลก ซึ่ง ตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของประเทศไทย ซึ่งนอกจากเป็นการเทิดพระเกียรติของพระองค์แล้ว ก็เป็นการสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนชาวไทย ให้ให้เห็นความสำคัญของเรื่องดิน นอกจากดินน้ำป่าสิ่งแวดล้อมนะครับ ดินเป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ดังนั้นวันที่ ห้า ธันวาคมทุกปี ประเทศไทยและทั่วโลกจะจัดงาน วันดินโลกขึ้นนะครับ ซึ่งปีนี้ของกรมพัฒนาที่ดินจะจัดขึ้นที่ศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ดินและน้ำที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมงานนี้ ซึ่งในงานนี้จะประกอบด้วยองค์ความรู้ด้านการจัดการดินต่างๆ ไม่ว่าด้านจุลินทรีย์ดิน ด้าน ความอุดมสมบูรณ์ของดิน ด้านกายภาพของดินนะครับ ซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้จะแสดงให้พี่น้องเห็นตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ อยากให้ประชาชนมาเรียนรู้การจัดการดิน การผลิตอาหารที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ เรื่องของ สิ่งแวดล้อมต่างๆที่จะเกี่ยวข้องกับดินนะครับฝากพี่น้องประชาชนครับ
โลกนี้ไม่มีความเครียดถ้าเรามีเสียง
ทำลายความเครียดได้นะครับเพราะฉะนั้นนะไม่มีการทำร้ายทำลายกันนี่เสียงเนี่ยนะเสียงแห่งความสุขแม่นบอ
แม่นแล้ว
สุดยอดสุดยอด บางทีไม่หัวเราะเลย World Soil Day โอไลคือวันดินโลกทุกคนจะห่างเศร้าหายโศกทุกคนจะห่างเศร้าหายโศกถ้าคนทั้งโลกทำให้ดินดีถ้าคนทั้งโลกทำให้ดินดีอ่ะดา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  World Soil Day โอไลคือวันดินโลกทุกคนจะห่างเศร้าหายโศกทุกคนจะห่างเศร้าหายโศกถ้าคนทั้งโลกทำให้ดินดีถ้าคนทั้งโลกทำให้ดินดีฮ่าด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 า ดาดา ดาและนี่ก็คือเพลงแดด โลกเพลง World Soil Day เวอร์ชันล่าสุด ใช่ไหมที่กำเนิดตรงนี้นะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง